ของแท้แน่นอน เดี๋ยวเราห้อยไว้ก่อน วันนี้หมอกหนามากท่านผู้ชม โอ้สีสวยมากออกซ่า สรุปไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
เฟลอีกแล้วนะคะ วันนี้ เรา ก็มาดู มันยังไม่มา ไม่มาวันนี้ เมื่อคืนน่ะมา เดี๋ยวรอรอตอนสายๆ เพราะว่าเขาอาจจะมาตอน ไม่ไม่มา ยังไม่ตาย ครบหมดทุกตัวนะคะ ยังครบหมดทุกตัว ตายไหมอ่ะ ออกซ่ายังไม่ตื่นเลย ของแท้แน่นอน เดี๋ยวเราห้อยไว้ก่อน วันนี้หมอกหนามากท่านผู้ชม อ่ะห้อยไว้ก่อนไว้ห้อยไว้ก่อน อ่ะโอเคโอเคปล่อยปล่อยเราไม่เอาไป โอเคลองดูลองดู ว่าเขาจะมาไหม อืม ตายไหมเนี่ย อ่าไม่ตายสักตัวโอเค ตอนนี้ท่านผู้ชมมัน คือ มันมันยังไม่เขาใหญ่เต็มที่ นะคะ มันยังไม่เขาใหญ่เต็มที่ แล้วมันจะออกแค่นี้แหละ แค่เขาเล็กๆนี่แหละ ให้เราชื่นชมก่อน เขายังไม่ขึ้นมาจากดิน เพราะว่า มัน มันยังแบบ ยังไม่โตเต็มวัยนะคะ เดี๋ยวเขาขึ้นมาจากดินแล้ว เดี๋ยวเราได้ดูกันอีกที ค่ะ โอเค โอเค ปิดไว้ เดี๋ยวรอสายๆ ตอนนี้หมอกหนามากดู น้ำหมอกนั่นนี่ น้ำหมอก มาให้ออกซ่าดูอีกที ค่ะ ห้อยไปก่อน
สวัสดีครับวันนี้ก็พบช่อง Oxza 99นะครับ ผมก็เป็นตัดมาอีกหนึ่งตอนนะครับที่ เราจะมา เอ่อมามายามนะครับ
มายามด้วงกว่างใช่ไหม
ใช่ครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ
เมื่อเช้าแม่แอบมาดูแล้วครับ แต่มันไม่มี แต่ตอนนี้มันจะมีไหม
ไม่มีนะครับผม เพราะว่า
<laughs>
เหมือนเหมือนกับ
ไหนไหนไหน
มันมันไม่ใช่ต้น
แต่อันนั้นเราก็เอาไว้เฉยๆนะ มันมาออกอะแต่อ้อยเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะพาไปป่าตรงนู้น ไปไปทำเป็นแบบว่าไอ้อ้อย อ้อยเราผูกแมงค้ามใส่อ่ะ ผูกตรงงามงามหัวแมงค้ามใส่เลยอ่ะ เก็บครับทีนี้ เก็บไปไว้ที่เดิมของเรา
สรุปก็คือ mission fail นะครับผม ต้องไปหา
ไหนเปิดให้ดูหน่อยครับ เอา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 โทรศัพท์ไว้ก่อน เปิดให้ดูก่อน เปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อย อือหือสีสวยนะ กำลังโตเขาแทะอาหาร เดี๋ยวเปิดเปิด เปิดอย่างเงี้ย เปิดให้ดูนะ ปุ๊บ โอ้สีสวยมากออกซ่า สรุปไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
เฟลอีกแล้วนะครับ
fail ครับเพราะว่าด้วยความที่เราต้องไปหาที่ต้นแบบ ต้นที่เขาแบบ หากินด้วยครับผม
อือฮึไป แล้วเราไปเก็บ แล้วเราก็จะพาไปติดตามใหม่ ตอนนี้แบบมันกำลังเริ่มออกกันแล้วแบบ อ่ะ โอเค
รอติดตาม อี พี หน้านะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย